วันนี้เรามาเปิดราคาหัวรบจรวด BM21 ที่กัมพูชาระดมใช้ถล่มไทยอยู่ในปัจจุบัน ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันค่ะ BM21 นะคะ ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องนะคะ ที่มีขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งราคาของลูกจรวด BM21 นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ราคาในตลาดที่ซื้อขายอาวุธทั่วไปที่หามาได้นะคะ จะอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 3,800 ดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นราคาต่อลูกเท่านั้นนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณลูกจรวด BM21 ก็ 40,000 ถึง 130,000 แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าราคานี้นะคะขึ้นอยู่กับแหล่งผลิต เป็นของแท้ที่มาจากรัสเซียหรือเปล่า หรือเป็นของที่ผลิตจากจีน และหรือผลิตในยุโรปตะวันออก ซึ่งราคานะคะ การจัดซื้อจะขึ้นอยู่กับภาวะของตลาดด้วย แต่ถ้าราคาในตลาดมืดก็อาจจะอีกราคาค่ะ มาคำนวณกันเล่นๆนะคะ BM21 ครั้งหนึ่งมี 40 นัด ค่าใช้จ่ายกลมๆก็ประมาณ 1.6 ล้านถึง 5.2 ล้านบาทต่อครั้ง อันนี้คำนวณเบาๆนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาณตลาดตอนนั้นแต่ละยูนิตนะคะที่ซื้อมา ซึ่งราคานะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะตามสถานการณ์สงคราม อาจจะมีปัจจัยจากการคว่ำบาตรค่ะ อุปสงค์ อุปทาน และต้นทุนโลจิสติกต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งราคาที่กล่าวเนี่ย ไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายของระบบยิงเลยนะ ระบบยิงคืออะไร ก็คือยานพาหนะที่เป็นฐานยิงที่ติดล้อสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์แยกต่างหาก ดังนั้นการใช้งาน BM21 อย่างหนักหน่วงจากทางฝั่งกัมพูชา แปลว่าเขามีเงินทุนมหาศาลในการจัดซื้อและนำมาถล่มไทย ใส่บ้านเรือนพลเรือนประชาชนชาวไทยอย่างไม่เลือกหน้า แน่นอนว่าทุนเหล่านี้มาจากสแกมเมอร์ ทุนเทา ทุนดำ ใดๆก็ตามแต่ที่สนับสนุน และเป็นแรงขับเคลื่อนทางการเงินให้กับรัฐบาลกัมพูชา รวมทั้งสนับสนุนเงินในการดูแลกองทัพ แทนที่กัมพูชาจะเรียกร้องว่าตัวเองเป็นเหยื่อ หันกลับมาตอบสังคมโลกทีค่ะ ว่าสแกมเมอร์ ทุนเทาที่อยู่ในกัมพูชา ที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์หลอกลวงทั่วโลกนั้น อยู่ภายใต้การดูแลของพวกคุณหรือไม่ แค่เมื่อวานวันเดียวนะคะ 22 ธันวาคม 2568 ค่ะ กัมพูชายิง BM21 ใส่พื้นที่พลเรือนของประชาชนชาวสระแก้วที่อำเภอโคกสูง 180 นัด คิดเป็นตัวเลขกลมๆ แค่เมื่อวาน กองทัพกัมพูชาใช้ BM21 ผลาญงบประมาณไป 25 ล้านบาท แปลว่าเงินทุนมหาศาลนั้นยังคงอยู่และเป็นท่อน้ำเลี้ยงกองทัพกัมพูชาต่อไป โลกควรต้องตระหนัก ว่าการรุกรานของกัมพูชาที่มีต่อไทยนั้นเป็นการวางแผนมาอย่างมีลำดับชั้น ตั้งแต่เรื่องเงินทุนจนถึงผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองของประเทศไทยเรามีเต็มร้อย ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด